นี่อาจจะเป็นต้นแบบ 2022 Honda City Minorchange ก็เป็นไปได้ Honda City Generation ที่ 5 เปิดตัวในไทยช่วงปลายปี 2019 ก็เกือบใกล้ 2 ปีแล้วนะครับ เหลือเวลาอีกนิดเดียวก็ได้เริ่มเปิดตัวรุ่นปรับโฉม คาดว่าน่าจะได้เห็นกันในช่วงสิ้นปี 2022 หรืออย่างช้าก็คือปี 2023 และต้องลุ้นกันว่าการปรับโฉมหน้าของ City ใหม่จะมาในทิศทางใด อันที่จริงถ้าหากดูเส้นสายของ City Turbo รุ่นปัจจุบัน ก็แทบไม่มีความใกล้เคียงกับ Civic หรือ Accord เท่าไหร่นัก จนราวเป็นรถที่ดีไซน์กันคนละพี่น้องกันไปเลย แต่ก็มีเรื่องที่หลายคนแทบไม่รับทราบเลยก็คือ อันที่จริงแล้วอิทธิพลของเส้นสายตัวถัง Honda City รุ่นปัจจุบันนี้ กลับไปอิงรถยนต์รุ่นหนึ่ง ที่เน้นทำตลาดในประเทศโลกที่ 3 ด้วยเช่นกัน นั่นก็คือ Honda City โฉมปัจจุบันมีเส้นสายใกล้เคียงกับ ฮอนด้า อเมซ รถ A-segment ซีดานค่อนข้างมาก ต่างกันแค่สัดส่วนตัวถังที่ต้องบอกไว้เลยว่า City มันสวยกว่ามากเลยแหละ และโปรดสังเกตให้ดีว่าบั้นท้ายเจ้า อเมซ เนี่ยมีความละม้ายคล้ายคลึงกับ Honda Accord รุ่นพี่ไม่น้อยเลย ก็กลายเป็นว่า Honda Sedan จับคู่ดีไซน์กัน 2 คู่นะครับ ก็คือคู่ Accord และ Civic และคู่ City กับ อเมซ ที่จะมีการแชร์งานดีไซน์ซึ่งกันและกันในแต่ละคู่ ถ้าเช่นนั้น หาก ฮอนด้า อเมซ มีความเปลี่ยนแปลงอะไร ก็มีความเป็นไปได้สูงสุดๆเลยว่า Honda ก็อาจนำความเปลี่ยนแปลงนี้ที่ใส่ใน อเมซ มาประยุกต์ใช้ใน City Minorchange ด้วยเช่นกัน และล่าสุดนี่คือภาพแอบถ่าย Honda อเมซ Minorchange ที่มีการเปลี่ยนธีมดีไซน์กระจังหน้าใหม่ เป็นกระจังหน้าโครเมียมขอบปิดทึบส่วนครึ่งบน และมีเส้นโครเมียมบางๆ บริเวณช่องกระจังหน้าด้านล่าง มีความเป็นไปได้ว่า Honda ปรับหน้าตา อเมซ ให้เข้ากับ 2021 Honda Accord รุ่น Revamp ในสหรัฐอเมริกา ซึ่ง Honda มีการกรุเส้นโครเมียมบริเวณช่องดักลมกันชนหน้า ซึ่งจะมีการเปิดตัวในไทยปีนี้ด้วยเช่นกันสำหรับ Accord Revamp ความเป็นไปได้ของ Honda City Minorchange เวอร์ชันเมืองไทย อาจจะทำตัวละม้ายคล้ายคลึงกับ อเมซ และ Accord ใหม่ก็เป็นไปได้นะครับ ก็คือคงมีเส้นแถบโครเมียมเล็กๆ ไว้ในส่วนของครึ่งล่างกระจังหน้าหรือว่าช่องดักลม แล้วแต่จับตามองกันให้ดีนะครับ หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ